สวัสดีครับ ไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับการรีวิวกองทุนอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นกองทุนที่ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็มีคนขอเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของพูดคุยนักลงทุนนะครับ หรือกลุ่มกองทุนรวมนะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นใน ไลน์ นะครับ หรือว่าในเพจ ไดอารี่การเงินนะครับ คนขอมาเยอะมากเลยนะครับ โอเค ก่อนจะไปเริ่มดูกองทุนนะครับ ผมรบกวนนิดนึง กดติดตามข้างล่างให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ไดอารี่การเงินนะครับ โอเค วันนี้นะครับเราจะมารีวิวกองทุนนะครับที่ชื่อว่ากองทุนเปิดบัวหลวง Global Innovation และ Technology นะครับ ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันเลยนะครับ บัวหลวง Global Innovation and Technology Fund นะครับ ตัวย่อก็คือ B-INNOTECH นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้ถ้าดูจากชื่อแล้วนะครับ ก็คงมีการลงทุนในต่างประเทศแน่นอนนะครับ เป็น global นะครับ แล้วก็เน้นในเรื่องของ Innovation กับ Technology นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไส้ในกันดีกว่าว่าการลงทุนของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญนะครับของ B-INNOTECH นั่นเองนะครับ ข้อมูลล่าสุดนะเป็น สิบเก้า มีนาคมนะครับ อันนี้ก็อัปเดตนิดหนึ่งนะ เขาก็จะบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะครับ นั่นหมายความว่าลงทุนในหุ้นใช่ไหมครับ เป็น feeder นะครับ เป็น feeder fund หมายความว่าไปลงทุนในกองทุนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เป็นหมวดอุตสาหกรรมด้วย Sector Fund นะครับ เน้นลงทุนที่ด้าน Innovation กับ Technology อย่างที่เขาบอกนะครับมีความเสี่ยงต่างประเทศแน่นอนนะครับ โอเค ลงมาดูข้างล่างนะครับ นโยบายการลงทุนกันบ้างนะครับ กองทุนลงทุนในหน่วยลงทุนของ Fidelity นะครับ เอ่อ เป็น Global Technology Fund นะครับ เป็น Master Fund เนาะ กองทุนหลักนะครับ Class ก็เป็น Accumulation นะครับ ก็คือไม่มีปันผลเนาะ แล้วก็คือบ้านเราเรียกสะสมทรัพย์นะครับ เออ บอกไว้หน่อยนึงนะครับ ทีนี้เป็นเขาบอกว่าจะลงทุนเพียงกองทุนเดียวเท่านั้นนะครับ โดยไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี นะครับส่วนที่เหลืออาจจะพิจารณาลงทุนพวกหลักทรัพย์อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในหรือต่างประเทศนะครับ Derivative หรือจะเป็น Structure Note ต่างๆนะครับ พวกนี้ก็เป็นการลงทุนเพื่ออย่างน้อยขอสภาพคล่องที่มันสามารถขายคืนได้เร็วนะครับ Fidelity Fund นะครับ ก็บอกว่าเป็นกองทุนรวมที่มีนโยบายการลงทุนตราสารทุนทั่วโลกนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์กระบวนการหรือบริการนะครับ อันจะนำมาซึ่งประโยชน์อย่างสูงจากความก้าวหน้าและการพัฒนาทางเทคโนโลยีนะครับ นั่นคือ Innovation นั่นแหละคำพูดตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับว่ากองเขาลงอะไรกันบ้างนะครับ ทีนี้กลยุทธ์การบริหารนะครับ เขาบอกว่ากองทุนมีกลยุทธ์มุ่งหวังให้ใกล้เคียงมากที่สุด คือตัว B-INNOTECH เนี่ยเป็น Passive นะครับ ส่วนกลยุทธ์ของกองทุนหลักเนี่ยเป็นแบบ Active นะครับ ก็คือจะจัดสรรหุ้นที่มี performance ดีๆเท่านั้นเข้ากองนะครับ กองทุนรวมนี้เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับผู้ที่สามารถรับความผันผวนและความเสี่ยงจากการลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศได้นะครับ แน่นอนนะครับ อันถัดไปคือผู้ที่สามารถลงทุนในระยะกลางหรือยาวได้นะครับ โดยหวังผลตอบแทนมากกว่าตราสารหนี้ทั่วไป อันนี้ชัดเจนนะครับ อันถัดไปเรื่องของผู้ลงทุนจะต้องกระจายความเสี่ยงเนี่ยไปเรื่องของหุ้นที่มีการพัฒนา อันนี้มันยาวเนอะพูดเหมือนเดิมเลยก็คือ เน้น sector นั่นแหละนะครับ เป็น Innovation กับ Technology นะครับ ไม่เหมาะกับคนที่ต้องการเงินแน่นอนก็รักษาเงินต้นให้อยู่ครบนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่ามีอะไรนะครับ ก็บอกอันแรกเนี่ยเป็นเจาะจงอุตสาหกรรมนะครับ คือ sector fund เพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงนะครับ อันถัดไปคือการลงทุนต่างประเทศนะครับ เรื่องของประเทศเนี่ยอาจจะมีมาตรการในภาวะที่เกิดวิกฤตไม่ปกติเนี่ยไม่สามารถนำเงินกลับเข้าประเทศได้ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงหนึ่งนะครับ เรื่องของการลงทุนในสกุลเงินต่างๆนะครับ ตรงนี้มีเรื่องของ อาจจะป้องกันความเสี่ยงในอัตราแลกเปลี่ยนเป็นดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องไม่ไม่กังวลแหละเนาะเราก็ต้องฝากให้ผู้จัดการกองทุนเป็นคนจัดการนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าไม่ได้ป้องกันจำนวนทั้งหมดนะครับในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนก็มีความผันผวนนะครับ บาทอ่อนบาทแข็งนะครับ ถ้าไปลงดอลลาร์ดอลลาร์อ่อนดอลลาร์แข็งนะครับ ก็มีผลเนาะ โอเค ถัดไปนะครับ สัญญาซื้อขายล่วงหน้า พวกนี้มีความเสี่ยงอยู่แล้ว เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ในกรณีที่มีแนวโน้มว่าจะมีการขายคืนหน่วยมากกว่า สองในสามนะครับ ของจำนวนเงินทั้งหมดนะครับ ก็อาจจะใช้ดุลพินิจในการยกเลิกกองทุนรวมนะครับ ก็ของทาง ที เอ็ม บี ก็เจอไปเหมือนกันนะครับ อันนี้ของบัวหลวงเนาะ โอเค ถัดไปนะครับ ก็บอกว่า ในสถานการณ์ไม่ปกติผู้ถือหน่วยลงทุนจะไม่สามารถขายหน่วยลงทุนคืนได้นะครับ หรืออาจจะได้รับค่าชำระในการขายคืนช้ากว่ากำหนดนะครับ อันนี้ก็ เอ่อมันน่าจะมาด้วยกันนะครับ สองข้อนี้ก็คือถ้าเกิดมันมีปัญหานะกองทุนต้องยกเลิกเนี่ยก็อาจจะขายคืนไม่ได้นะครับ อาจจะมีการจำกัดบ้างนะครับ แล้วก็เมื่อขายคืนได้เนี่ยก็จะจะได้ช้านิดหนึ่งนะครับกองทุนรวมจะมีการกระจุกตัวในการลงทุนนะครับหนึ่งในสาม ถ้าเกิดมีใครถือเกินหนึ่งในสามของการลงทุนนะครับ อันนี้ก็ต้องพิจารณาที่จะไถ่ถอนหน่วยลงทุนอะไรนะครับ ก็ถือว่าเขียนค่อนข้างละเอียดนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอ่านตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันมีความความเสี่ยงในตัวเองอะเนาะ เพราะถ้าเกิดเราไม่อ่านแล้วเราก็จะไปโทษเขาว่าทำไมไม่บอกก็ไม่ได้นะครับ มันมันอยู่ในหนังสือชี้ชวนก่อนเราซื้อทุกครั้งอยู่แล้วนะครับทีนี้ความเสี่ยงนะครับอยู่ที่เจ็ดเนาะ เพราะว่ามันเป็น sector fund นะครับ นี่อยู่นี้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ สูงมากเลยทีเดียวด้วยนะครับ ทีนี้ความเสี่ยงจากความผันผวนนะครับ อยู่ที่ สิบถึงสิบห้า นะครับ ก็จริงๆก็อยู่ใกล้เคียงกับการลงทุนในหุ้นธรรมดาหรือหุ้นดัชนีนะครับ ก็ถ้าเทียบเซ็ตไทยก็อยู่ประมาณเดียวกันนะครับ ความเสี่ยงจากการลงทุนแบบกระจุกตัวนะครับ อันนี้สำคัญนะสำหรับอันนี้สำหรับผู้ออกตราสารเนี่ยไม่ได้กระจุกนะ มีการกระจายที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่อุตสาหกรรมนะครับกระจุกแน่นอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับ เพราะว่าการลงทุนนี่เน้นทางด้าน ไอ ที เนาะ ถัดไปการลงทุนกระจุกตัวรายรายประเทศนะครับ มีการกระจุกตัวค่อนข้างสูงนะครับ ห้าสิบถึงแปดสิบ นะครับ เขาจะหมายเหตุไว้ด้วยนะว่าอเมริกาเยอะนะครับ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้อันเมื่อกี้อุตสาหกรรมเขาเขียนว่ามันเป็น ไอ ที กับ Communication นั่นคือ เอ่อ ไอ ที กับการสื่อสารนั่นเองนะครับ ในเรื่องของประกันความเสี่ยงในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนอย่างที่บอกเป็นดุลพินิจนะครับ เพราะฉะนั้นให้ผู้จัดการกองทุนเป็นคนจัดการทั้งนั้นนะครับ สัดส่วนการลงทุนนะครับ ปัจจุบันลงในตัว Fidelity เนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเงินฝาก สี่เปอร์เซ็นต์ สัญญาซื้อขาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หนี้อยู่ประมาณสัก ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นภาพรวมที่เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ในสัดส่วนของอุตสาหกรรมนะครับ ลงทุนใน ไอ ที เนี่ย หกสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับสอง Communication Service นะครับ พออันเนี้ยสองอันเนี้ยรวมกันเนี่ย มันก็จะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ถัดไปก็พวกบริโภคที่ไม่จำเป็นนะครับ พวกสินค้าฟุ่มเฟือยอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะเป็นพวกขายโน้ตบุ๊กนะครับ ขายโทรศัพท์เนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ Industrial นะครับ พวกผู้ผลิตต่างๆ อาจจะมีพวกชิปเซ็ต เซมิคอนดักเตอร์นะครับ Material นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็มีการกระจายการลงทุนประมาณนึง แต่ว่าเน้น ไอ ที แน่นอนนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปพูดในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ ผมอยากจะตัดไปให้ดูในเรื่องของตัวกองทุนหลักหรือ Master Fund ก่อนนะครับ ว่ามีรายละเอียดของการลงทุนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อ่า ตอนนี้เราเข้ามาในส่วนของ Portfolio นะครับ ของการลงทุนของตัว Master Fund นะครับ ก็เป็นอัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสอง นะครับ นี่ก็ ก็ถือว่าใหม่พอสมควรนะครับ ก็ลงทุนในหุ้นอยู่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถือเงินสดอยู่ประมาณสัก สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยสัดส่วนที่ลงทุนเยอะนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นอเมริกานะครับ เป็น North America นั่นเองนะครับ แล้วก็มี emerging market อยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าให้สรุปนะครับ ก็คือประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ในเรื่องของการลงทุนข้างล่างนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ อ่า นะครับ ก็สัดส่วนการลงทุนณปัจจุบันนะครับ เป็นเดือนสองเนาะ สิ้นเดือนสอง ก็สัดส่วนที่เยอะที่สุดคือ Samsung Electronics นะครับ เราก็จะรู้จักกันดีว่า Samsung เนี่ยมีการพัฒนาในเรื่องของถ้าเกิดเป็นด้านของขายของนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีโทรศัพท์นะครับ Samsung Galaxy ต่างๆนะครับ มีแท็บเล็ตนะครับ มีจอ มีนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้คือเขารับ โอ อี เอ็ม โอ อี เอ็ม คือว่าอย่าง Apple จากผลิต iPhone นะครับ จริงๆอ่ะบางอย่างเนี่ย Samsung เป็นคนผลิตให้ Apple นะครับ หรือว่ามีบริษัทอื่นๆอีก Intel อะไร เอ เอ็ม ดี นะครับ ใครอยากจะผลิตอะไรเล็กๆน้อยๆที่ Samsung มีโรงงานผลิตได้นะครับ เขาก็จะมาจ้าง Samsung นั่นเองนะครับ อันถัดไป Apple นะครับ เค แอล เอ นะครับ Alphabet ของ Google เนาะ Microsoft นะครับ Fidelity เอ่อ ไอ แอล เอฟ นะครับ Analog Device นะครับ เอส เอ พี เอส เอ พี ก็เป็นตระกูลซอฟต์แวร์นะครับ ก็เป็นตระกูล อี อาร์ พี นะครับ สำหรับใช้ในการบริหารจัดการพวกสินค้าภายใน หรือว่าพวกสต็อก หรือพวก Material ต่างๆ นะครับ ไอ บี เอ็ม นะครับ เนี่ย International Business Machine นะครับ ก็คือ ไอ บี เอ็ม นั่นเอง หรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือ SoftBank นะครับ ในประเทศญี่ปุ่น ก็จะเห็นได้ว่ามีทั้ง Communication มีทั้ง ไอ ที นะครับ ก็ไม่ได้ต่างจากตัวอื่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าลงทุนก็เน้นลงทุนในพวก Apple Google นะครับ Microsoft นะครับ อันนี้อาจจะไม่เห็น Facebook เนาะ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูในเรื่องของค่าธรรมเนียมกันต่อนะครับ โอเคครับ ในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ เพดานปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วการเก็บจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของค่าธรรมเนียมในการขายนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราซื้อใช่ไหมเออเวลาเราซื้อเนี่ยเราจะโดน front end fee นะครับ หรือว่าค่าธรรมเนียมในการเราเข้าซื้อนะ ประมาณไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะปัจจุบันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการขายก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ performance นะครับว่า สามารถทำผลกำไรเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ดัชนีชี้วัดก็เป็น เอ็ม เอส ซี ไอ All Country นะครับ เน้น ไอ ที เหมือนกันนะครับ ก็ด้วยเป็นสกุลเงินดอลลาร์เนาะ ปรับด้วยอัตราการแลกเปลี่ยนเพื่อคำนวณผลตอบแทนเป็นสกุลเงินบาทนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงหน่วยนิดหน่อยนะครับ โอเค ผลตอบแทนนะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สาม ปีนะครับ แล้วก็ปี หกสิบ เนี่ยเขาบอกว่าจัดตั้งกองทุนเมื่อ สิบ มีนา มันก็คือไม่เต็มปีนะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือว่ามันแพ้นะครับ นี่สีน้ำเงินก็คือตัว B-INNOTECH เนาะ แพ้นะครับ แพ้อยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีที่สองนะครับ ชนะนะ ชนะอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปี หกสอง นะครับ ถือว่าแพ้นิดหนึ่งเนาะ แพ้อยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองเนาะ เออ ก็แพ้อยู่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าถามผมนะ ก็มันค่อนข้างล้อไปตามตัวดัชนีชี้วัดค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถไปดูก็ดูตัวนี้ได้นะครับ ตัว เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World นะครับ Information Technology นะครับ ก็ตัวนี้เราก็ไปดูทิศทางได้ว่าเขาลงทุนอะไรนะครับ แล้วก็มันมีสัดส่วนอะไรยังไงนะครับ ทีนี้ maximum drawdown ใน สาม ปีที่ผ่านมา ลบ สิบหกจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเชื่อว่าในช่วงโควิด สิบเก้า มันเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ ตอนนี้เรามาดูในโปรแกรม Fin นะครับ เราก็จะเห็นว่าเนี่ย maximum drawdown ที่มุมขวาบนนะครับ อยู่ที่ลบ ยี่สิบเก้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหม บอกแล้วว่ามันเยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเห็นกราฟนะครับ จริงๆมันลงมาจากประมาณสัก สิบหก บาทกว่านะครับ ลงมาต่ำสุดเนี่ยอยู่ประมาณสัก สิบเอ็ด บาท เอ่อ ห้าสิบ แล้วกันนะครับ ตีประมาณนี้นะครับ และณวันนี้มันกลับตัวขึ้นไปได้ประมาณเกือบ สิบสี่ บาทแล้วเนาะ ถ้าเกิดผมลงมาให้ดูข้างล่างนะครับ จะเห็นได้ว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไปแล้ว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่ามีการกลับตัวไปพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพว่าเด้งเร็วนะครับ ลงเร็วก็เด้งกลับไวเหมือนกันนะครับ โอเค นี่ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ในเรื่องของนโยบายการจ่ายปันผลนะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นสะสมมูลค่าก็ไม่มีการจ่ายนะครับ ผู้ดูแลผลประโยชน์ก็คือธนาคารกสิกรไทยนะครับ ตัววงเงินของทุนที่จะไปลงทุนเนี่ยจริงๆถือว่าน้อยมากเลยนะครับ ห้าพัน ล้านนะครับ ไม่รู้ปัจจุบันนี้เต็มไปหรือยังนะครับ แต่ว่าน้อยมากจริงๆนะครับ ทีนี้ในเรื่องของวันทำการซื้อขายนะครับ ก็ซื้อขายได้ทุกวันนะครับ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งเนาะเวลาเราซื้อนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นช่วงพวก iBanking เอ ที เอ็ม Phone นะครับ ก็ได้ถึง สี่โมงเย็นนะครับ ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทนะครับ ครั้งถัดไปก็ ห้าร้อย นะครับ การขายเหมือนกันเลยนะครับ แต่ไม่มีกำหนดเวลาขายนะครับ ว่ากี่บาทก็ได้นะครับ ตัวระยะเวลาการรับเงินค่าขายคืนนะครับ อยู่ที่ ห้า วันทำการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น T บวกห้านะครับ ก็ขายวันนี้นะครับ นับอีก ห้า วันถึงจะได้เงินนะครับ ส่วนวันคำนวณ เอ็น เอ วี จะเป็น T บวกสองนะครับ เพราะว่ามันต้องรอฝั่งอเมริกา รอฝั่งยุโรปเนี่ย คำนวณราคาเสร็จเราถึงจะมาคำนวณได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้เรียลไทม์หรอก เวลามันก็จะถัดไป สอง วันนะครับ โอเค ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะครอบคลุมแล้วนะครับสำหรับตัว B-INNOTECH นะครับ เดี๋ยวเราไปดู part Technical กันบ้าง โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ใน part ของ Technical นะครับ ผมก็มาดูกราฟ B-INNOTECH นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปี อันนี้มันมีกราฟประมาณสักปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ เราเราเห็นอะไรได้บ้าง เราเห็นว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาตลอดเลยนะครับ มีวูบบ้างในช่วงปี สองพันสิบแปด ต่อ สองพันสิบเก้า นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ยังเติบโตได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดอยู่ประมาณสัก สิบหก บาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับเจอพิษโควิด สิบเก้า ตามระเบียบนะครับ ก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ จาก สิบหก บาทนะครับ ลงมาอยู่ประมาณสัก สิบเอ็ดบาทห้าสิบ เลยนะครับ ก็ไม่น้อยเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ แต่ว่าต้องดูอย่างนี้ ดูข้างล่างนะครับ ที่ผมให้ดูว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันดูแล้วเหมือนเพิ่งลงเองนะครับ รวมถึง เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ มันเพิ่งจะทำจุดตัดเองนะ ผมเลยมองว่าเฮ้ยมันจะลงได้อีกหรือเปล่านะครับ เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ทีนี้ลองดูกราฟ week กันบ้างนะครับ เผื่อจะเห็นอะไรนะครับเออพอดูกราฟ week แล้วสบายใจขึ้นนะครับ เพราะกราฟ week เนี่ยเห็นว่า ไอตัวล่างสุดเลยนะ indicator ที่เป็น อาร์ เอส ไอ เนี่ยจริงๆมันทำครบ loop แล้วนะครับ ก็คือขึ้นไปเนี่ยเหนือเส้น เจ็ดสิบ ก็คือหมายความว่ามีคนพยายามซื้อเยอะนะครับ ซื้อเยอะๆๆๆปุ๊บมันก็ถึงจุดที่ลงมันก็ลงมาหนักนะครับ ก็โมเมนตัมก็เป็นขาลงนะครับ ตามกราฟเลยเนาะประมาณสักสี่ week ก็คือ หนึ่ง เดือนเองนะครับที่มันลงมาทีนี้พอมันมาทำจุดตัดข้างล่างก็หมายความว่าตอนนี้คนขายเยอะเกินไปแล้วนะครับโมเมนตัมจะถูกเปลี่ยนเป็นการซื้อคืน เพราะฉะนั้นก็จะขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำท่าเป็นภาพขาขึ้นแล้วนะครับ ก็ผมดูอย่างนี้นะครับ ผมมองว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับไปที่เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมนะครับ จุดเข้าซื้อก็ต้องซื้อแถวๆนี้แหละนะครับ จริงๆมันต้องซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับ ต้องไป buy on dip นะครับ ก็คือซื้อตอนที่มันต่ำสุดๆเนี่ย สิบเอ็ด บาท สิบสอง บาทต้องซื้อแล้วนะครับสำหรับคนที่ dca เนี่ยคงได้ราคานั้นไปแล้วนะครับก็ถ้าถามไอเดียผมก็คือตอนนี้ก็เข้าได้นะครับ ก็ค่อยๆสะสมไปแต่อย่าซื้อก้อนเดียวนะครับ เพราะช่วงนี้ก็ต้องกระจายการลงทุนนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของกราฟวันกันบ้างนะครับเนี่ยเห็นไหมคือกราฟวันมันก็ยังมีช่วงที่มันหักหัวลงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้แนวแนวทางว่า ก็กระจายการซื้อไปเรื่อยๆนะครับ อย่าซื้อทีเดียวเยอะๆนะครับ ค่อยๆเฉลี่ยไปนะครับ อาจจะบอกว่าซื้อทุกๆสัปดาห์ก็ได้นะครับ สมมติเรามีเงินก้อนหนึ่งเราบอกว่า สี่พัน บาทนะครับ เราจะซื้อในเดือนนี้นะครับ ถ้าผมตัดสินใจซื้อ สี่พัน ในเดือนที่ มันขึ้นไปสูงนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์ถัดไปมันก็ลงนะครับ อันนี้เราก็จะกลายเป็นติดดอยทันทีนะครับ ในมุมมองของผมก็คือกระจายการลงทุนนะครับ เราจะบอกว่าซื้อสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ครั้งละ หนึ่งพัน บาทก็ได้นะครับ มันกระจายต้นทุนนะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยมันคิดเป็นต่อหน่วยอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราลงทุน สี่พัน บาทเท่าเดิม ไม่ว่าจะตัดแบ่งเป็นทีละพันนะครับ หรือ สี่พัน ทีเดียวเนี่ย คิดค่าธรรมเนียมเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้ทั้งคู่นะครับ ก็แนวโน้มของผมเนี่ยให้ไว้ว่ามันมีโอกาสกลับขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องกระจายการลงทุนนิดนึง หมายถึงว่าค่อยๆกระจายซื้อนะครับ อันนี้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัว B-INNOTECH นะครับ ขออนุญาตสรุปรวมนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นกองทุนที่ลงทุนใน เอ่อ sector ของ ไอ ที นะครับกับเอ่อ communication นะครับหรือว่าการสื่อสารเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ยลงอเมริกาอยู่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คล้ายกับกองทุนที่เกี่ยวกับ ไอ ที หรือเทคโนโลยีเนี่ยเจ้าอื่นๆนั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้แหละเพราะว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากเพราะบริษัทที่เป็นแบบ leader ในประเทศในโลกนี้นะครับมันก็อยู่ที่อเมริกาค่อนข้างเยอะอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับก็สัดส่วนการลงทุนที่เยอะที่สุดก็เป็น Samsung เนาะอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับก็อย่าลืมนะเกาหลีใต้เนี่ยก็เก่ง ไอ ที ไม่แพ้กันนะครับแล้วก็ตัว Samsung เองเนี่ยไม่ได้ขายแค่โทรศัพท์ขายแค่มือถือนะครับมันมีอย่างอื่นอีกเยอะมากมายเลยนะครับสามารถไปรีวิวไปดูบริษัทเขาได้นะครับทีนี้ก็ให้ไอเดียอย่างนี้ครับว่าถ้าเรามองว่าตัว Innovation หรือเทคโนโลยีในอนาคตเนี่ยมันไปได้แน่นอนนะครับซึ่งถ้าถามผมเองผมว่ามันก็คงไปได้แน่นอนแหละครับเพราะว่าทุกอย่างการทำธุรกิจอะไรก็ต้องไปเทคโนโลยีหมดนะครับแล้วก็รวมถึงโควิด สิบเก้า ที่มันมากระทบเนี่ยมันทำให้เราเห็นหลายอย่างนะครับว่าเราสามารถ work from home ได้นะครับสามารถที่จะทำงานหลายๆอย่างเป็นออนไลน์ได้นะครับใครทำร้านอาหารอยู่ตอนนี้ก็ต้องไปพึ่งแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆที่เป็นออนไลน์กันหมดแล้วนะครับรวมถึงต่อไปนะครับถ้าเรามองว่าเงินที่เป็นดิจิตอลจะมานะครับก็เทคโนโลยีมันก็เข้ามามีบทบาทเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับ healthcare ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีก็มีนะครับเรื่องของ เอ่อในเรื่องของการทำแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับ healthcare อะไรพวกนี้ถ้าเรามองว่าเทคโนโลยี Innovation เนี่ยไปได้ต่อนะครับตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับค่าธรรมเนียมดูแล้วอาจจะสูงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็โอเคนะครับก็ต้องคาดหวังกันนิดนึงเนาะเพราะว่ากองทุนเพิ่งจัดตั้งมาประมาณสัก สองถึงสาม ปีเองเนาะมันก็ต้องลงทุนยาวๆนะครับก็สำหรับแนวโน้มผมว่า ห้าถึงสิบ ปีเนี่ยต้องลงทุนยาวขนาดนั้นนะครับเพราะว่าแม้ว่าจะมีการเติบโตสูงนะครับแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบริษัทพวกนี้ มันจะต้องแบบมีการแข่งขันสูงเนาะจะมีบริษัทใหม่ๆขึ้นมาแซงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคก็สรุปรวมประมาณนี้นะครับสำหรับ B-INNOTECH นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเริ่มสะสมเนี่ยก็ตอนนี้ก็เริ่มสะสมได้นะครับทยอยซื้อไปอย่างที่บอกนะครับโอเคใครอยากดูกองทุนอื่นๆนะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจกำลังอยากจะลงทุนด้วยนะครับก็มีหลายอย่างมากเลยนะในไดอารี่การเงินนะครับถ้าเกิดเป็นใน Facebook เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะชอบเขียนบทความนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของตลาดนะครับเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวมีพวกเกี่ยวกับ New Normal อีกว่าโลกเราจะเปลี่ยนไปทิศทางไหนนะครับทาง YouTube ก็จะเน้นเป็นเรื่องของกองทุนกับหุ้นเนาะแล้วก็เรื่องของพื้นฐานความรู้การลงทุนการเก็บออมอะไรพวกนี้นะครับแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับก็คนที่คุณรักยังต้องรอเรื่องของการเงินกันอยู่นะครับก็แชร์ทุกคนได้เรียนรู้กันละกันนะครับโอเคก็วันนี้คลิปก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ติดตามกันได้ทุกวันเลยผมลงคลิปทุกวันเลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับไดอารี่การเงินขอลาไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขกับการลงทุนสวัสดีครับ